อันนี้คือในฮ้อยแบงค์นะครับ นี่นะครับ อันนี้คืองัวของเขานะครับ นี่ อันนี้ชื่ออะไรนะครับ อันนี้ตัวนี้ชื่อหยัง
บักทีเกียวสวง
บางยังก่อน นี่แม่ตัวแดงแม่
บักคำโต
อุ้ยว่าดีๆ
พริกแดง
อันนี้พริกแดงครับ แล้วบักอันนี้เด้
เละน้อย
อันนี้เล่น้อยนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ ตัวที่ปลื้มมากนะครับ อันนี้ตัวของผมเองนะครับ หนูขุนขุนศึกนะครับ นี่ดูเนื้อหนังของเขานะครับ
แยกแรก
ติดต่อได้นะครับ ที่ <laughs> บ้านวังชัยนะครับ อันนี้จะขายอยู่นะครับ ขายทุกตัวเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ดูแม่นี้นะครับ อันนี้สีแดงนะครับ นี่ อันนี้ก็แม่ขาวนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สอง เก้า หนึ่ง หก ครับ ผมเป็นคนขายเองนะครับ นี่ อันนี้ดูครับ วัวเรามีสุขภาพนะครับ กิน กินหญ้าหวานนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ขนาดกินยังกินหญ้าหวานเลยนะครับ วัวเราจะไม่กินหญ้าที่ไม่มีสารอาหารนะครับ นี่นะครับ อันนี้สีขาวนะครับ อันนี้แม่ใหญ่นะครับ อันนี้แม่น้อย อันนั้น
โอ้ยจีมึงเป็นจังเซียมันบ่
อันนั้นแม่กลางนะครับ อีหยัง
กันยา
กันยานะครับ เกิด เกิดเมื่อเดือนสิงหานะครับ แต่ชื่อกันยา
แล้วก็อีน้ำตา
อืม อันนี้อีงามตานะครับ ที่แท้กับบ่งามตาปานเลยครับ นี่ฮะ อันนี้คือแม่มันนะครับ แม่มันนี่ รายงานตัวเลยครับแม่ <laughs> นี่ครับ กำลังเอาหญ้า นี่ครับ ไปเกี่ยวมาเมื่อกี้เลย อืม ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ นี่ครับ เขาจะให้ตัวไหนนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ กินแล้วครับ อืม อร่อยอร่อยมากเลยครับ พรุ่งนี้ก็เอาเข้าไปนัดแล้วนะครับ ใครที่เห็นวัว สี่ห้าหกตัวนี้นะครับ สั่งจองได้เลยนะครับ คุยกันได้นะครับ ไม่บูดแสนนะครับ ไม่บูดแสน แต่ละคู่นะครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาประมาณ
เคยหามมันได้ไหม
เป็นแสนนะครับนี่ นี่
อะไรเต้ ชื่อ